เราจะมาตรฐานต่ำกับเรื่องอะไรก็ได้ แต่ต้องไม่ใช่การเลือกแฟน เพราะแฟนอาจจะนำไปสู่สามีหรือภรรยา จากสามีหรือภรรยาอาจจะนำไปสู่พ่อของลูก หรือแม่ของลูก จากแฟนจะกลายเป็นคู่ชีวิตได้เลย เพราะฉะนั้นต้องเลือก เลือกราวกับว่านั่นคือการเลือกครั้งสุดท้าย แฟนที่คุณเลือกมาเนี่ยอาจจะลงเอยด้วยการแต่งงาน อาจจะลงเอยด้วยการมีลูกกับเขา ซื้อบ้านสร้างครอบครัวกับเขา ใครจะไปรู้ แล้วสมมติถ้าเราเป็นคนใจอ่อน เราไม่ได้มีความเข้มแข็งในตัวเอง เราไม่ได้รักตัวเองขนาดนั้นน่ะ ถ้าเลือกผิดก็คือผิดไปทั้งชีวิต กลายเป็นว่าเดินออกมาไม่ได้ รักตัวเองไม่มากพอที่จะเดินออกมา และนั่นแหละจะเป็นการเลือกครั้งสุดท้ายของคุณจริงๆ เพราะคุณจะไม่กล้าเดินออกมา แล้วคนคนนั้นแหละที่คุณเลือกมาแบบผิดๆจะกลายมาเป็นคู่ชีวิต ที่จะอยู่กับคุณไปตลอด เป็นคนที่จะมีผลทุกอย่างกับชีวิตคุณ เป็นคนที่จะร่วมแชร์ความทุกข์ความสุขกับเรา เป็นคนที่จะมีผลกับสุขภาพของเรา สุขภาพกาย สุขภาพใจของเรา เลือกดีๆ เลือกราวกับว่านั่นคือการเลือกครั้งสุดท้ายของเรา รักตัวเองเยอะๆนะคะ